อ่ะอย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยู่กับเซฟนะคะแปบาซี่วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของคุกกี้ตัวใหม่นะคะ ก็คือคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นั่นเองทุกคนนะคะ ก็ตัวแบล็คเบอร์รี่นะคะเซฟไปสุ่มมานะคะ ได้ห้าดาวแล้วเย้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูสุ่มมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นว่ากว่าจะได้นะคะยากมากเลยนะคะ ในส่วนของอ่าตัวน้องเองที่ห้าดาวนะคะ แล้วก็ artifact อีก ตรงนี้นะคะก็จะใส่นะคะเป็นส่วนของอาอาวุธของเขาเอง ซึ่งถ้าเป็น buff นะคะ ก็จะเป็นพลังโจมตีกับตัวของที่จริงเป็นธาตุมืดได้เลยนะทุกคนนะคะ แต่เซฟบังเอิญได้อันนี้ ก็เลยเอาแค่นี้มาก่อนเพราะว่าไม่มีตังสุ่มออฟแล้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะใส่เป็นเซตนะคะที่เป็นอ่าขยาย debuff นะคะ ตรงนี้ไปแล้วก็หมวกมันหาไม่ได้เนาะเซฟก็เลยใส่เป็นความเสียหายธาตุมืดไปก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะเซฟถามในกิลมาเนาะในกิลแนะนำว่าเป็นอ่าเป็นในส่วนของขยาย debuff ไปก่อนนะคะ ก็พยายามทำให้ debuff สองแถวนะคะ ตรงนี้แต่เซฟยังหาออฟสวยๆไม่ได้เลย แล้วก็ออฟไม่พอนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะแนะนำว่าให้เป็นในส่วนของขยาย debuff เนาะสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ขึ้นไปก็จะดีมากๆเลยเนาะหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งตอนนี้เซฟก็ พยายามนะคะทำพวก ออฟอยู่นั่นเองค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็ในส่วนนี้นะคะใน skill ของเขาเนาะมาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะคะ Passive นะคะก็คือคุกกี้รสแบล็คเบอรี่จะเข้าสู่สถานะนะคะ ทุก สิบสอง วินาทีเมื่ออยู่สถานะฝีมือนะคะทักษะตรงนี้เนาะแสงเทียนยามค่ำนะคะ และได้เวลาทำงานแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็น skill ของแต่ละอันค่ะ นี่ได้มาทำ skill ใช้เป็นภาษาไทยเนาะมันก็เลยอาจจะอ่านแล้วแปลกๆนิดหนึ่งนะคะ ดวงไฟวิญญาณนะคะ จะปล่อยดวงไฟนะคะ วิญญาณเพื่อโจมตี ดวงไฟวิญญาณนะคะ จะลอยผ่านศัตรูไปได้สูงสุดหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ ความเสียหายโจมตีขั้นพื้นฐานนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ค่ะแสงเทียนยามค่ำนะคะ ตรงนี้จะเป็น cooldown สิบสอง วินาทีนะคะ ก็จะสร้างความเสียหายนะคะ ให้กับศัตรูและฟื้นฟู เอช พี ของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆนั่นเองค่ะ เทียนต่อเนื่อง แปด วินาที ความเสียหายจากเทียนนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟื้นฟูหลังจากเทียน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะคะะความเสียหายจากเทียน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูนะคะ จากเทียน สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนั่นเองค่ะ นะคะ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของ ulti นะคะ ก็คือเรียกวิญญาณมาสามดวง โดยวิญญาณจะไปไปที่ศัตรูในขอบเขตนะคะ เพื่อสร้างความเสียหายและใช้ debuff ลดความทนทานธาตุมืดนะคะ เมื่อวิญญาณเก็บดวงไฟมาได้นะคะ ที่จะช่วยฟื้นฟู เอช พี ของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ วิญญาณนะคะก็จะหายไปจากที่โจมตีครบตามจำนวนสูงสุดค่ะ cool time จะอยู่ที่ สามสิบ วินาที ต่อเนื่องนะคะ สูงสุด สิบสอง วินาทีด้วยกันนะคะ วิญญาณสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิญญาณโจมตี สี่ ครั้งนะคะ ลดความต้านทานธาตุมืด สองเปอร์เซ็นต์ สถานะสูงสุดใน ห้า อันค่ะ ต่อเนื่อง แปด วิเนาะ ฟื้นฟูนะคะ เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีค่ะ วิญญาณสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนั่นเอง ตรงนี้นะคะ เมื่ออัพดาวมีอะไรบ้างนะคะ ชอบชื่อมากเลยอ่ะ ชื่อพักผ่อนให้เพียงพอ น่ารักนะคะ นี่ ลดระยะเวลาที่ต้องใช้ในการเข้าสู่สถานะนะคะ skill เป็น skill แรกเนาะนะคะ แล้วก็เสริมแกร่งเอฟเฟกต์ของแสงเทียนนะคะ ที่ใช้ ฝีมือมากทักษะนี้มันเป็น อ๋อ ไม่เป็น อ๋อ นี่เป็น passive คือชื่อพอเป็นภาษาไทยเวิร์กเสร็จก็อาจจะแบบงงๆ <laughs> นะคะ อ่า นี่เพิ่มจำนวนวิญญาณนะคะ ที่ อ่า เขาเรียกไงอ่ะ ใช้ ulti เนาะ เพิ่มแบบ เพิ่มเรียกออกมาหนึ่งตัวเป็นสี่ตัวนะคะ ลดระยะเวลาที่ใช้จำเป็น สาม วินาทีนะคะ เพิ่มความเสียหาย skill นะคะ พิเศษเสริมแกร่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เพิ่มการฟื้นฟู เอช พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีนะคะ ตรงนี้ เอช พี เนาะ เพิ่ม อ่า เอฟเฟกต์ลดต้านทานธาตุมืด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่เพิ่มจำนวนวิญญาณที่ออกมาเพิ่มหนึ่งตัว อันนี้ค่ะ เพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีของวิญญาณนะคะ หนึ่งครั้งนั่นเอง ตรงนี้เดี๋ยวไปลอง test กันดูดีกว่าเนาะว่าถ้าเกิดเรา test ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเป็นในรูปแบบไหนกันบ้างนะคะ เผื่อแบบเซฟอธิบายไปแล้วอาจจะยังแบบว่างงๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ค่ะ อันนี้คือ buff เทียนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะคือ ulti นะคะที่ปล่อยลูกไฟออกมาค่ะ อันนี้นะคะก็คือของเซฟเนี่ยห้าดาวเนาะ มันก็เลยได้มานะคะ ทั้งหมด ห้าตัวด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือลูกไฟที่มันจะช่วยกันตีนั่นเอง อันนี้นะคะก็คือเป็นการเหมือนเอาภูตผีมาช่วยโจมตีนั่นเองทุกคน เราก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่ามันมีการช่วยฟื้นฟูด้วยนะคะ ในส่วนของวงวงเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นแบบวงเทียนเนาะ อันนี้นะคะคือเราได้รับการฟื้นฟูนะคะ เรามาดูในส่วนของ Artifact กันดีกว่านะคะ Artifact เนาะตรงนี้นะคะ เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายเนาะด้วย skill พิเศษหรือถ้าไม่ตายนะคะ ก็จะมอบเอฟเฟกต์นะคะ ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ เพิ่มความเสียหายนะคะ critical หกเปอร์เซ็นต์ ต่อการซ้อนทับค่ะ ตรงนี้ต่อเนื่อง ห้า วินาที ซ้อนทับสูงสุด ห้า อันด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะคะ เมื่อเราใช้ artifact ของน้องนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ในส่วนของ Blackberry นะคะ ที่เราจะได้ cri ที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ cri เนาะ ก็คือต้องต้องอยู่ใกล้นะคะ เห็นไหม เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้นะคะ ไม่ได้น่าจะทุกคนเลยเนาะ ไม่ได้แบบระบุคนใดคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะได้รับในส่วนของเพิ่มความเสียหาย critical ตรงนี้ค่ะ อันนี้ที่ได้ cri จาก artifact เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะว่าจะมีในส่วนของ buff ที่ได้นะคะฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ความเสียหายที่เราทำได้เนาะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ulti เนาะที่จะช่วยนะคะในการลดต้านทานความมืดนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถใช้ธาตุมืดเนี่ยในการลง raid บอสนะคะแชมเปี้ยนได้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็การอัพดาวเนาะก็จะมีผลต่อการเรียกนะคะ ในส่วนของภูตวิญญาณนะคะออกมาค่ะ นี่ค่ะ ก็ทั้งหมดนะคะ เหมือนที่เซฟสาธิตไปก็จะได้ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูคลิปตัวอย่างนะคะ ที่ลองลง raid แชมเปี้ยน ไปดูกันค่ะว่าเซฟเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ไอ้รอบที่ลง เจ็ดสิบ เอ็ม แบบไม่ได้อัดมาทุกคนนะคะ ตอนนั้นเซฟเล่นกีตาร์แล้วก็มีคนนึงเล่นในส่วนของ Blackberry ให้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยของเซฟน่าจะลงตัวอย่างของ หกสิบ เอ็ม ก่อนนะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่าแบบเออ feel feel เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนที่ลงเอาไปลง raid แชมเปี้ยนนะคะ มันก็โอเคง่ายขึ้นแหละ เพราะบางคนอาจจะปั้นแต่ธาตุมืดนะคะ หรือน้องกระหล่ำก็เลยจะใช้เป็นธาตุมืดได้นั่นเองค่ะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็ตอนลงนะคะ ทุกคนก็บอกว่าเออให้ใส่เป็นในส่วนของอ่าการเพิ่มนะคะ ในส่วนของ debuff ตรงนี้เนาะนะคะ แล้วก็ ulti มาค่ะ ก็ให้กดใช้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ Blackberry จะพยายามอยู่ใกล้ๆเพื่อนเนาะ เพื่อเพื่อนเนี่ยนะคะ จะได้รับ buff นะคะ ส่วนของ cri นะคะ เพิ่มขึ้นนั่นเองจากตัวของ Artifact ของน้อง Blackberry นะคะ แล้วก็ ulti เนาะอย่างที่บอกไปค่ะว่ามันช่วยในส่วนของการลดเกราะนะคะธาตุมืดได้ด้วยนะคะ ของ skill นะคะที่ใช้เนาะก็อ่ะฟื้นฟูให้ได้แต่ของเซฟเนี่ยค่อนข้างฟื้นฟูไม่ได้แรงมากนะคะ แต่ถือว่าอ่ะพอช่วยฮิวได้อยู่นะคะ นอกนั้นนะคะก็พยายามค่ะอยู่แบบชิดริมเลยนะคะ เพื่อให้ทางของบอสนะคะ ฝั่งบอสเนาะมากองอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อจะได้ ulti ใส่เนาะมันจะได้อ่ะตายนะคะ ทีเดียวพร้อมกันเลย อันนี้คืออาจจะแบบบอสดิ้นนิดนึงทุกคนมันก็เลยแบบไม่ได้ไปกระจุกอยู่รวมกันนะคะ ที่จริงมันจะเคลียร์ไวกว่านี้อีกเพื่อนๆนะคะ เซฟก็พยายามค่ะอยู่ให้อยู่ในกลุ่มวงนัวเพื่อนๆเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ buff ให้กับเพื่อนได้ ค่ะ ulti ก็เก็บไว้ใช้นะคะ หลังจากที่อ่ะเคลียร์มอนเสร็จแล้วเนาะ เพราะเดี๋ยวเข้าไป loop บอสเนี่ยก็คือไปถึงแปะเลยนะคะ นี่ค่ะก็กดใช้เลยนะคะ พยายามหามุมนะคะ เหมือนเข้ามาปุ๊บนะคะ ให้ dash ออกไม่ซ้ายก็ขวาเนาะเพื่อให้บอสหันไปทางนึงนะคะ แล้วก็มันจะได้มีวงกีตาร์เล่นนั่นเองค่ะ นี่ก็หลบ skill นะคะ เพื่อนๆพยายามดูเนาะว่ามันล็อกที่ใครนะ ถ้ามันล็อกที่ใครปุ๊บให้คนนั้นน่ะ dash ออกไปนะคะ จะได้ไม่ต้องโดนเพื่อนที่เหลือด้วยนั่นเอง อันนี้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเล่นกันใน Discord อยู่แล้วเนาะก็พยายาม call บอกเพื่อนนะคะว่าโอเค ulti มาแล้วนะแล้วก็กำลังจะ ulti อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะแบบช่วยเพื่อนๆได้นะคะ ประมาณหนึ่งเลยในส่วนของทีมนะคะ โอเค จากนั้นเหมือนของเซฟอะค่ะก็จะพยายามกดนะคะ skill ไปเรื่อยๆ แล้วก็เรานะคะพยายามวิ่งวนไปค่ะ <laughs> จะได้หลบนะคะ ให้เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องโดน damage นะคะ ค่ะพยายามอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเข้าไว้นะคะ แล้วก็ล็อกที่ใครค่ะพยายามเช็คนะคะ มันจะได้ตรวจสอบได้ด้วยเนาะว่าเป็นที่ใครบ้าง โอเค phase บอสล้มค่ะนะคะ ยัดได้ยัดนะทุกคน เวลาไหลเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะทำประมาณนี้นะคะ วนจนจบเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้นะสลับเซฟเนาะก็คือถ้าเกิดเราเห็นว่าอ่ะ phase แรกปุ๊บ เรา ulti ไปแล้วนะคะ แล้วเพื่อนโดนไปแล้วเนี่ย เราอะเริ่มถอยถอยออกมาได้เลยเนาะ เพราะว่า เราอาจจะโดนล็อกเป็นอ่าเซตที่สองหรือสามนะคะ อย่างแน่นอนอ่านี่เหมือนเซฟโดนล็อกปุ๊บ พยายามอยู่ริมๆเข้าไว้นะคะ เลี้ยงเลี้ยงเข้าไว้ แล้วก็ค่อยเข้าไปข้างในนะคะ ตรงนี้พื้นจะได้ไม่ต้องรบกวนเพื่อนด้านในด้วยเนาะ แล้วก็เราเนี่ยจะมีพื้นที่นะคะในการเล่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเนี่ยค่ะบางทีบอสครึ่งวงกลมเนาะนะคะ หรือบอสแบบ skill มาอย่างเงี้ยเราจะได้มีที่หลบกันด้วยนะคะ พอเห็นไหมพอมันอยู่รอบนอกปุ๊บมันจะแบบค่อนข้างดีนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเจอ phase บอสนะคะ ยัดไปเลยเนาะ ตรงบอสสีฟ้าเนี่ยค่ะ คือยัดแล้วมันได้ค่อนข้างเยอะเลยแต้มเห็นไหม โอเคนะคะ เซว่าช่วงที่ยากที่สุดค่ะช่วงหลังๆเลยเนาะที่แบบอ่ะสายฟ้าบ้างพื้นแดงบ้างแล้วบอสใส่ skill มายากค่อนข้างรัวมากๆเลยแล้วพื้นที่ในการเล่นเราเนี่ยก็จะน้อยลงเนาะตรงนี้ค่ะอาจจะต้องแบบช่วยกันสังเกตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนเล่นค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรีวิวของ Blackberry ในวันนี้นะคะ ก็ใครที่ทำธาตุมืดนะคะ ลง raid แชมเปี้ยนนะคะ ก็ลองใช้แบล็คเบอร์รี่ได้เลยนะคะ ค่อนข้างดีเลยค่ะ หรือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่า เอ้ย ปั้นดีไหมก็อาจจะตัดสินใจก่อนอีกทีนึงนะคะ รอดูทีมก่อนก็ได้ว่า เอ้ย มีคนปั้นมาแล้วหรือเปล่า จะได้ไม่ไม่ทับลายกันนะคะ หรือตรงนี้ค่ะแบล็คเบอร์รี่มันเล่นทีมมือค่อนข้างง่ายขึ้นประมาณนึงเลยเนาะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านได้ง่ายขึ้น แล้วก็คะแนนมากกว่าครั้งก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย